อืม อร่อย มันมีช็อกโกแลตกรุบๆข้างในคลิปกลืนน้ำลายเหรอ อยากกินเหรอ จากที่การโหวตจากแบบคนรอบด้านออยนะเขาพูดกันว่ากองชาเนี่ยอร่อยที่สุดแหละ จากที่ออยกินนะคะ ก็ไม่รู้รส <laughs> ตอบไม่รู้ Hello welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะออยอยู่ที่ Shopping Center นะคะ ใจกลางเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะทุกคน วันนี้ออยมาหาของหวานทานค่ะทุกคนเมื่อกี้ทานอาหารมาราเมนอิ่มมาก แล้วตอนนี้นะคะออยอยากทานขนมหวานก็เลยนึกขึ้นมาได้นะคะว่า อี พี นี้เนี่ยออยทำเป็น อี พี เกี่ยวกับขนมหวานที่สามารถหาทานได้ง่ายๆ ระหว่างเดินในห้างนะคะ ก็ ขนาดยังไม่ต้องเริ่มเดินนะออยก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เนี่ยคนนิยมทานไอศครีมกันมากเลยค่ะ แล้วก็ที่น่าแปลกใจอีกอย่างนึงก็คือชานมไข่มุกในประเทศ Australia ตอนนี้นิยมมากแล้วก็มีหลายแบรนด์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะทุกคน ร้านนี้นะคะออยจะบอกว่าที่ทุกคนไม่เห็นว่ามีคนทานนะคะเพราะออยเลือกเวลามานะออยมาช่วงเวลาสามโมงครึ่งนะคะไม่ค่อยมีคนทุกคนเพราะว่าออยไม่อยากมาถ่ายตอนที่แบบคนไม่เยอะไม่งั้นเราจะถ่ายไอศครีม flavor ให้ทุกคนดูไม่ได้เลยเดี๋ยวไปหาร้านอื่นกันทุกคนเพราะว่ายังไม่อยากทานอ่ะคนร้านนี้นะคะร้านที่สองที่เราเจอนะคะเราจะบอกว่าร้านนี้เนี่ย เป็นร้านที่นิยมมากในขณะนี้นะคะอยู่ใจกลางอย่างที่ออยบอกก็คือถัดจาก Sydney Westfield ออกมาแค่บล็อกเดียวนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ออยอ่ะเคยมากินแล้วรู้สึกได้ก็คือมันราคาถูกกว่าที่อื่นนิดนึง ออยจะกินร้านนี้แหละร้านนี้จะกินจริง แล้วร้านที่เหลือก็คือจะถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ มาดูมาดูทุกคนเลือกได้ เลือกทั้งโคนเลือกทั้ง cup แบบนี้ ใน cup ก็แบบสามารถเลือกไอ้นี้ได้ ไอ in in a cup ออยเอาเป็นอันนี้ เออ นี่อันนี้ <laughs> อยากกินวิปครีม แต่กลัว ฟังพนักงานไม่รู้เรื่อง พนักงานเป็นคนฝรั่งเศส คุยฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ โอเคทุกคนจ่ายไปนะคะสิบดอลห้าสิบนะคะ เพราะว่า cup ของออยมันมีช็อกโกแลตที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะเขาปาดช็อกโกแลตข้างในแล้วเขาก็โรยด้วยถั่วอัลมอนด์นะคะ แล้วออยก็ได้สามรสออยไม่รู้จริงๆออยกินไม่ไม่หมดแน่ๆต้องให้พีตากล้องช่วย ออกมากินข้างนอกก่อน ขอกินรสช็อกโกแลตก่อนละกัน อืม อืม อร่อย มันมีช็อกโกแลตกรุบๆข้างใน อันนี้คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ก็เนี่ยพีทกลืนน้ำลายเหรอ อยากกินเหรอ <laughs> คาปูชิโน่ก็ดี อืม อันนี้ถั่วพิทาชิโอ อร่อยว่ะ เฮ้ย เราเลือกร้านถูกกินร้านนี้แหละดี เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูไอติมร้านอื่นต่อ แต่ว่าตอนนี้เดินไปกินไปค่ะ อร่อยมาก เอานี่ไงนี่ อ๋อ ของอิตาเลียน อืม ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่ากองชานะคะ เขามาแรงมากออยจะบอกว่าใน Australia จากที่การโหวตจากคนรอบด้านออยนะ เขาพูดกันว่ากองชาเนี่ยอร่อยที่สุดแหละ จากที่ออยกินนะคะ ก็ไม่รู้รส <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวสั่งไว้แล้วเป็น pearl milk tea นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสู้ร้านอื่นได้หรือเปล่า จะบอกก่อนนะคะว่าเราสามารถเลือกระดับของน้ำตาลได้เหมือนที่เมืองไทยทุกอย่างเลย ออยเลือกเป็นแค่ quarter เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยไหมเดี๋ยวเรารีบลงไปข้างล่าง เดินกินเดินกิน อื้อหือ อร่อย เพราะอะไรรู้ไหม มันหอมกลิ่นชา อืม มันมีกลิ่นชาที่แบบเข้มกว่าที่อื่นอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูที่อื่นกันนะคะว่า จะอร่อย เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะทุกคนร้านชานมชื่อร้านว่าแชร์ทีนะคะ มีเยอะมากๆใน Australia เหมือนกัน แต่ว่าเคยทานร้านนี้แล้วนะ มันก็จะออกแนวแบบ ทานได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะชาไม่ได้หอมเท่ากับกองชาอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าชานมไข่มุกร้านนี้ร้านที่สามนะคะ เป็น ในตำนานคืออยู่มานานมากร้านชาไทม์แบบว่าอยู่มาก่อนใครแล้วก็อยู่มานานมากใน Australia แล้วก็ยังอยู่นะคะทุกคนแต่ก็แต่ว่าน่าจะโดนแบบน่าจะโดนตีไปเยอะมากอะร้านนี้นะคะ ทานบ่อยมากแต่ก่อนเพราะมันไม่มี choice อะไรให้เลือกเลยทุกคน เมื่อกี้แชร์เมื่อกี้แชร์ทีไม่ได้สั่ง สั่งเองทุกคน ก็จะเป็นร้านเดียวนะคะ ที่สามารถสั่งเองได้จากสกรีนนะ เพราะว่าเขาแบบอย่างที่บอกอยู่มานานแล้วคือมาไกลมากแล้วอ่ะ <laughs> ร้านอื่นยังเป็นสั่งกับพนักงานอยู่นะคะ ก็เหมือนกันเลือกได้เหมือนกันว่าแบบว่าเอาน้ำตาลเท่าไหร่ น้ำแข็งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนี่ นี่คืออะไร ไข่มุกรูปหัวใจ สำหรับวันวาเลนไทน์ทุกคน ไข่มุกรูปหัวใจนะคะ หาได้ที่ Australia ที่เดียวเท่านั้น กินของหวานจนมึนตอนนี้มึนมาก รู้สึกว่าไขมันในเลือดเริ่มอุดตันหรือเปล่าวะ อุ้ยร้านนี้ให้ไข่มุกเยอะมากอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ฉันไปกดผิดเพิ่มเปล่าวะ ชาไทม์ทุกคน ตอบไม่รู้ อืม รสชาติคล้ายมิสเตอร์เชคบ้านเรามากอ่ะ ร้านนี้ชาไม่หอมเท่ากับกองชา แต่ดูไข่มุกดิ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ออยก็ สิ้นสุดทางเลื่อนของกระเพาะออยแล้วนะคะ เพราะว่า ทานได้แค่นี้จริงๆนะคะ มาร้านร้าน dessert หมายถึงว่าชานมไข่มุกไอศครีมมันเยอะออยก็เลยเลือกทานแค่อย่างละร้านเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ไม่อย่างละร้านเนาะเพราะชานมอันนี้แก้วที่สองแล้วเนาะ กินไม่ไหว เดี๋ยวจะเอาไปฝากอาวินค่ะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรก็ ถือซะว่าเดินเล่นกับออยเล่นๆในห้างแล้วกัน แล้วเมื่อกี้ที่เห็นก็คือคนเดินสวนทางไป ตอนแรกที่เราไปดูร้านแรกอ่ะ คนมันไม่เยอะ แต่ว่าไอ้ตรง <laughs> ที่เราเดินเลาะออกมาร้านไอศครีมที่สองแล้วก็ชานมสองสามอ่ะ คนมันเริ่มเยอะอ่ะทุกคน ยังไงก็ถือว่าเดินเล่นเนาะฝากคลิป Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ bye พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> รู้แล้วรู้แล้วเป็นเป็น soft เป็นไอศครีม soft serve ทุกคนแล้วก็โรย sprinkle หรือว่าช็อกโกแลตนะคะ น่าทานเหมือนกันนะคะทุกคนไงบอกแล้วว่าคน Australia ชอบกินไอศครีมมาก แต่ชานมไข่มุกอย่างที่บอกคือเซอร์ไพรส์มากที่แบบมันสามารถมาไกลได้ขนาดใน Australia ทุกคน ไปจริงแล้วนะ bye.